เดี๋ยวเราจะไปเย็บยางเย็บกระโปรงกระโปรงกันอยู่นะ ด้านอยู่ตรงไหนคะ ขอแยกไปใส่ อันนี้เก็บข้างๆได้ อยากได้เล็กเท่าไหร่ อยากได้เล็กเท่าไหร่ วัดตัวเองมาก่อน วัดตัวเองมาก่อนว่าเราอ่ะจะเอา ขอสายวัดด้วยค่ะ ออกออกมาด้วยออกมาด้วย พี่ออกมาด้วยเลยค่ะ เธอเลยค่ะ เราอยากได้เล็กเท่าไหร่ตรงไหนบอกมา อ่ะอยากได้ช่วงข้างๆนะตั้งแต่ใต้รักแร้ลงมาเนาะ
เอส เอส ค่ะครูค่ะ
วัดมาเลย อ่ะหันหน้าให้เพื่อนดูนิดนึง วัดรอบอกตัวเองมาเลยค่ะ เท่าไหร่
ยิ้มด้วยสิหุ่นอ่ะ เออรู้เรื่อง
อ่ะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเซน อ่ะแล้วก็มาวัดเสื้อตัวนี้ ระวางกับโต๊ะนะ จะได้จะได้วัดถูกอ่ะพี่จับข้างนี้ ไม่ต้องดึงนะคะ จับ โอ้นี่จับข้างนี้ นี่จับ ถ้าวางกับโต๊ะแล้วก็วัดอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ห้าสิบห้าคูณสองหน้าหลัง เป็นเท่าไหร่ ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
เอ้ยเมื่อกี้อกพี่ทำไมสี่สิบเจ็ดเซนนี่หรอ ไม่ใช่นะ เดี๋ยวใหม่
เจ็ดนิ้วหรือเปล่า
นี่ไงเห็นไหมร้อยสี่
เมื่อกี้นิ้วเหรอ
ร้อยสี่ ร้อยสี่เซน แล้วเสื้อเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ตัดข้างละสาม
แต่เสื้อ ถ้าเป็นเสื้อธรรมดาที่มันไม่ยืด เราตัดข้างละสามได้ เพราะมันไม่ยืด
อันไหนอันไหนสะกิดสะกิด
แต่ตัวนี้เป็นผ้ายืด มันยืดเท่าไหร่ก็ได้ ทีนี้อยู่ที่ความพอใจของพี่อยากเก็บเท่าไหร่อ่าบอกมา อยากเก็บเท่าไหร่
สาม
ประมาณเท่านี้
เท่านี้ค่ะ
นี่นะ ถึงข้างล่างเลยไหมคะ
ค่ะ
ถึงข้างล่างเลยเนาะอ่ะถอด
อีกแล้ว แก้ผ้าเราอีกแล้ว
นะ จะให้ดูว่า มันง่ายมากสำหรับผ้ายืด อ่ะพี่ถือให้ดูนะ
ออกกำลังกายค่ะ
จะเก็บผ้ายืดใช่ไหม สมมติว่าจะเก็บข้าง จับตั้งแต่ตรงรักแร้นะคะ เพราะมันต้องไล่มาจากรักแร้เนาะ สมมติเราจะเอาตรงนี้ขอเข็มหมุดเลยค่ะ
โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นน่ะหยิบไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้อง
ตื่นเต้นแล้ว
เข็มหมุดกัดมาเลยค่ะ สมมุติเราจะเอา สมมุติเราจะเอาประมาณข้างละ อ่าวัดมานะคะ
โอ้พระอาจารย์มาแล้ว
สี่เซน นี่เลยสี่เซน สมมุติข้างละสี่เซน สี่เซน เรากัดตึ๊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 ดลงมาเลยถึงข้างล่าง
ครูเก่งตุ๊ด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 
นี่
ครูเก่งอะไรก็อะไรก็ง่ายไปหมดเลย
เออ ง่ายไปหมดแล้วพวกเรานะ อมงมแล้วงม
งงอยู่นะ
นี่
อีก
อ่ะสมมุติว่ากัดเสร็จแล้วสองข้าง ดูไปพร้อมกันนะใครอยากเก็บทรง
ยิ่ง ยิ่งเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วย
อันนี้คือเก็บแบบตรงๆกัดจะมี
เอาช็อกขีด
มันจะมีแบบชอบมีโค้งเว้า
เข้ารูป
เราก็กดเข้ารูป มีช็อคไหมคะ โอเค อันนี้ลบออกไหม
ออกออกชอบผ้าค่ะชอบขีดผ้า
ออกนะ สมมุติเราจะเก็บตรงๆ เราก็กลับมาสี่เซนแล้วขีดมาเลย สมมุติเราจะชอบโค้งเว้าช่วงเอวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราเว้าเข้าไปหน่อยนึง แล้วเราก็ตีโค้งมา
อืม
นึกออกไหมคะ อยากได้ทรงไหนตามใจฉันเลยด้วยไม้บรรทัด
อืม
อยากได้ตรง ตัดตรง เสร็จแล้วไปโค้ง แต่ก่อนจะโค้งแนะนำให้เย็บก่อนรอบนึง เพราะว่าจากโค้ง เออไม่ใช่ จากเก็บริมตัวเล็กมันไม่มีตัดผ้า แต่ถ้าจากใหญ่คือเข้าจากใหญ่ปุ๊บมันโค้งมันตัดไปเลย แต่จากเล็กให้เย็บก่อนเป็นเส้นหนึ่งตามที่เราอยากได้ เสร็จแล้วก็ไปเก็บริมผ้าด้วยตีนผีเก็บริมผ้า ถ้าไม่มีก็ใช้ตีนผีธรรมดา โอเคไหมคะ นี่คือวิธีการเก็บทรงที่ง่ายที่สุด และได้ผล เพราะผ้ายืดอ่ะ ยิ่งเราใส่เท่าไหร่มันก็ยืด เพราะฉะนั้นเก็บให้เล็กได้ไม่เป็นไร อ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาต คิดว่าพอทำได้ไหมคะ ทำได้เนาะ อยากได้โค้งวัดเท่าไหร่ จัดไปเลยนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าใส่มาให้ดูด้วย
อาทิตย์หน้ามันหนาวครูขา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่เสื้ออื่นครับ
ใส่ข้างในไงเจ๊
อันนี้คือการเก็บทรง ผ้ายืด ส่วนผ้าไม่ยืด ใครอยากอยากเก็บให้หิ้วมานะจะได้เพื่อนจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันโอเคไหมคะ
ส่วนใหญ่ขยายออก
เยอะมาก
ส่วนใหญ่ขยายออก
ขยายออกก็เอามา จะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
เก็บเข้านี่ไม่เคยปรากฏ
เพราะมันมีให้ทำเยอะมากนะคะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อมต้องเก็บยังไง เอาออกยังไง
นี่
อ่ะโอเค
เก็บเข้านี่ยี่สิบ
เรามาอยู่เสื้อข้างหลัง
เชิญกลับเข้า
ปีแล้วไม่เคย
ใส่
ที่ได้
ปรากฏ
เสื้อ
ค่ะ
มีแต่ขยายออก
อ่ะ